บริษัท Great Honor International จำกัดร่วมกับ Nation Channel เสนอรายการคนดีมีสาระ มาทาแอร์อัจฉริยะมาแล้ว งานวิจัยชั้นเยี่ยมฝีมือคนไทย เป็นวิวัฒนาการใหม่แห่งวงการเครื่องปรับอากาศ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเพียงหนึ่งเดียว รวมทุกระบบไว้ในตัวเครื่อง ไม่ต้องเจาะผนังเดินท่อน้ำยาจาก condensing ไม่ต้องต่อท่อน้ำทิ้ง ไม่ต้องเติมน้ำยาในเวลาติดตั้งให้ยุ่งยาก มาทา เติมน้ำยาเต็มด้วยระบบปิดจากโรงงานจำหน่ายในยุโรปและอเมริกา บัดนี้ถึงเวลาที่คนไทยได้ใช้แอร์ดี มีคุณภาพมาตรฐานสากล มาทา ประหยัดค่าบริการสามารถบำรุงรักษาได้เอง คุ้มค่าสะดวกใช้ ประหยัดไฟ ลมหายใจสะอาด ผลิตโดยบริษัท CSS Metrology จำกัด บริษัท Great Honor International จำกัด จัดจำหน่ายในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว รับผู้จำหน่ายทั่วประเทศ จังหวัดละ 1 ผู้จำหน่ายสำหรับเจ้าของโครงการ เงื่อนไขพิเศษด่วน 02 917 7405-6 02 917 6750 02 917 7405-6 และ 02 917 6750 เบนซ์ทองหล่อ โดยคุณวสันต์โพธิพิมพานนท์ หอแว่น แม่นยำเรื่องสายตา ล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยี
ยโสธรเมืองเกษตรอินทรีย์ แหล่งผลิตข้าวกล้องหอมมะลิชั้นดี ไม่มีอุตสาหกรรมมลพิษ ใช้ชีวิตสงบร่มเย็น ศูนย์ป้องกันและบำบัดมะเร็ง แนวทางการแพทย์แบบผสมผสาน โรงพยาบาลฮานอินเตอร์เนชั่นแนลยโสธร 086 870 2727 045 714 474
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการคนดีมีสาระนะครับเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงวันพฤหัสบดีและก็วันศุกร์เวลาบ่าย3 โมงเย็นนะครับรักประเทศไทยรักในหลวงอย่าหวงความดีเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ทำความดีให้กับสังคม เรา เป็นคนไทย อยู่ในประเทศไทยนะครับมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวข้องกับคนไทยและก็แน่นอนที่สุดว่าบุคคลที่เป็นคนไทยในวันนี้มีเรื่องราวอะไรดีๆที่มาให้เราได้ขบคิดกันกรุณาอดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับ
ยโสธรเมืองเกษตรอินทรีย์ แหล่งผลิตข้าวกล้องหอมมะลิชั้นดี ไม่มีอุตสาหกรรมมลพิษ ใช้ชีวิตสงบร่มเย็น ศูนย์ป้องกันและบำบัดมะเร็ง แนวทางการแพทย์แบบผสมผสาน โรงพยาบาลฮานอินเตอร์เนชั่นแนลยโสธร 086 870 2727 045 714 474
พ่อแก๊สหมด มีแก๊สในกระเพาะ เคี้ยวแก๊สเอ็กซ์มีตัวยาไซเมทิโคน
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ เชิญเข้ามาสิลูก
โอ้คุณแม่ ไม่เจอกันตั้งเกือบเดือนดูสดใสจังเลยค่ะ
นั่นไง
พี่กรุมา ซูเปอร์ DNA ดรซู
ซีรั่มใส สวยได้ภายใน 14 วัน
ซีรั่มใสดรซู 14 วันสวย ว้าว
Medical Spa อุทยานธรรมชาติกลางกรุง รางวัลซูเปอร์แบรนด์ BDC by ดรอรวรรณสุดซอยสุขุมวิท 59 02 392 5555
ผมเกษียณอายุราชการแล้วยังเล่นกอล์ฟได้อย่างสม่ำเสมอ ต้องขอขอบคุณปริศนาตาฮิติ
แล้วผมอายุ 70 ปีแล้วครับ ลูกๆก็ไม่อยากจะให้ทำงาน แต่ผมก็ยังขับรถขึ้นเหนือล่องใต้ ได้ก็เพราะน้ำผลไม้ปริศนาตาฮิตินี่แหละครับ
ดิฉันอยู่สหรัฐอเมริกามานาน กลับมาร่วมแสดงความยินดีกับคนไทย ที่ได้มีโอกาสรับประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นและประทับใจ กับการดูแลสุขภาพด้วยน้ำผลไม้จากธรรมชาติ 100%ปริศนาตาฮิติ ปีนี้อายุ 60 แล้วนะคะ
โคเมดทางเลือกใหม่ด้านการรักษาตามศาสตร์แห่งการแพทย์แผนจีนผสมผสานกับการแพทย์แผนปัจจุบัน ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า การรักษาด้วยพลังงานบำบัด นวดกดจุดฝังเข็ม การล้างพิษ การลดและควบคุมน้ำหนัก การชะลอวัย และการให้คำปรึกษาเรื่องสเต็มเซลล์ให้บริการแก่คนต่างชาติและคนไทยทั่วประเทศ โดยคณะแพทย์เฉพาะทาง Complementary Medicine โคเมด Health is Wealth ชั้น 6 โรงพยาบาลปิยเวชถนนพระราม 9 02 625 6648-9
ยโสธรเมืองเกษตรอินทรีย์ แหล่งผลิตข้าวกล้องหอมมะลิชั้นดี ไม่มีอุตสาหกรรมมลพิษ ใช้ชีวิตสงบร่มเย็น ศูนย์ป้องกันและบำบัดมะเร็ง แนวทางการแพทย์แบบผสมผสาน โรงพยาบาลฮานอินเตอร์เนชั่นแนลยโสธร 086 870 2727 045 714 474
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการคนดีมีสาระนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรับชมรายการอย่างต่อเนื่องวันนี้เราได้รับเกียรติจาก นายทหารระดับนายพลเลยทีเดียวนะครับซึ่งมีฉายามากมายหลายอย่างมีนามปากกาก็เยอะแยะเป็นทั้งนักเขียนเป็นบัณฑิตเนี่ยหลายสาขาเลยทีเดียวแล้วก็เป็น ทหารตัวจริงด้วยแล้วก็มีชื่อเสียงหลากหลายฉายานะครับว่าจะเป็นท่านผู้ใดจริงๆในปัจจุบันนั้นท่านก็รับราชการเป็นผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกนะครับมีชื่อฉายาโดยทั่วไปเขาเรียกว่าเสแดงนะครับก็ขอต้อนรับพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงนะครับสวัสดีครับเสครับ
ดีครับดีครับ
ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้
ครับ
เสแดงเป็นมาเฟียจริงหรือเปล่าครับ
<laughs> จริงครับ
เพราะว่าคนมักจะเอ่ยถึงพอเสแดงเนี่ยเขากลัวกันมากคือในวงการทหารเนี่ยพอบอกว่าใครเป็นเสแต่ละชื่อแต่ละชื่อเนี่ยหนาวหนาวร้อนร้อนกันทั้งนั้นเลย
ครับ
เสแดงไม่ได้เป็นหัวหน้ามาเฟียจริงเหรอครับ
ไม่ใช่คือเขา คือประเทศเนี่ยมันห่างสงครามมาประมาณ20กว่าปี
อ๋อ ครับ
คำว่าเสนาธิการเนี่ยหมายถึงพวกการวางแผนหรือกุนซือ
อ๋อ
ในหนังสือสามก๊กอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ไปมันมีเสปลอมผู้พันปลอม
อ๋อ
ประชาชน20ปีหลังที่เด็กโตขึ้นมาสมมติเด็กอายุ10ขวบหรือ15ขวบก็ต้องอายุ35วันนี้เพราะว่าเรารบกันครั้งสุดท้ายกับที่ช่องบกบ้านลมเกล้ากับ
อ่า อ๋อ
ทหารเวียดนามกับทหารลาวเนี่ย
อ๋อ
รวมแล้วตก20ปี
อืม
คือปี2530วันนี้ปี
ครับ
2550 ฉะนั้นคำว่าเสนาธิการเนี่ยหรือคนที่ใช้ชื่อเนี่ย
อ่า ครับ
เวลาพอประชาชนได้ยินเสียตกใจ
อ่า
ไอ้เสนี่หมายถึงพวกนักเลง
อ๋อ
พวกมาเฟียหวยบ่อนซ่องมายาเสพติด
อ่า
ค้าบุหรี่เถื่อนค้าเหล้าเถื่อนค้ารถเถื่อนอะไรต่างๆนี้เนี่ยคนจะเข้าใจผิด
อ๋อ ครับ อ๋อแล้วก็ในเมื่อแต่ละเสนี่คนเขาก็กลัวเขาก็หนาวหนาวร้อนร้อนกันนะอย่างเช่นในหนังสือเสแดงคมเสแดงภาคหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูหน้าปกกันเนี่ย
ครับ ครับ
พูดถึงเสม้อยพูดถึงเสทมเสจเด็ด
ครับ
นะครับแล้วก็เสหิมาลัยเสแอปนะครับเสแดงเหลืออย่างเดียวคือเสเพลนี่ไม่มี
ครับ ครับ ไม่มีครับ
<laughs> ต่างกันยังไงครับต่างกันยังไง
คือเส พวกนี้จะเป็นคนที่กว้างขวางในรุ่นแต่ละคนเขาก็ดังนะฮะ
อ๋อ ครับ
คือในรุ่นก็จะมีตัวเด่นๆเหมือนเราเรียนหนังสือตอนเด็กๆอ่ะจะเป็นคนที่แบบเด่นๆเงี้ย
อ่า อ่า
มีชื่อ
ครับ
ก็ปรากฏว่าพวกเสแอลเนี่ยพีแอลเนี่ยเขาก็ดังจบล11 เสแอลก็คือพลเอกอัครเดชนี่นะฮะ
อ่า อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เสไอเนี่ยเขาก็ดังในจบลรุ่น21ก็คือรุ่นเตรียมทหารรุ่น10 รุ่นท่านพิทักษิณเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ซึ่งเป็นรุ่นแล้วก็เขาตกมารุ่นผม
อ๋อ
เสก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น25เขาก็ดังในเตรียมทหารรุ่น25เสยเด็ดเขาก็ดังในเตรียมทหารรุ่น 15ฮะแล้วก็
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เสธมท่านก็ดังในเตรียมทหารรุ่น5 คือแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยแล้วพวกนี้นักรบนะฮะเสธมนี่ก็รบเขาค้อบิ๊กเสือเนี่ย
อ่า อ๋อ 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 แล้วเสแดงนี่ดังเรื่องอะไรครับ
ของผมก็อยู่หน่วยรบมาตลอดฮะ
อ๋อ
อยู่หน่วยรบมาตลอดแล้วก็ที่ผมมามีปัญหาก็คือตอนที่ผมทะเลาะกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเท่านั้นเองก็เลยชื่ออยู่ในพับลิกเท่านั้นเองครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อมีปัญหามีชื่อในสาธารณะเรียกว่ากล้าเรียกว่าชนช้างว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับเพราะว่าผมไปตามล่ามือปืนที่
อืม อ๋อ
ยิงผู้พันกรดตายที่เมืองกาญเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็เอามือปืนเนี่ยมาประหารชีวิต
อ๋อ
แต่ระหว่างที่มือปืนประหารชีวิตเนี่ย
ศาลประหารใช่ไหมไม่ใช่ประหารเอง
ไม่ได้ประหารเอง
ครับ
ก็ปรากฏว่ามือปืนที่เป็นตำรวจหมด พอเป็นตำรวจหมดก็ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนเก่าเนี่ยเขาอาย
อ๋อ อืม อ๋อ
ที่ตำรวจประจำการเป็นมือปืนเอง
อ๋อ อ่า
ก็ออกมา
อ๋อ
มีเรื่องกันก็ออกมาปกป้องผมก็เลยทะเลาะกันครับ
อ๋อ แหมพูดง่ายว่าชื่อเสแดงก็เลยเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นว่าเสแดงเป็นใคร
ตอนนั้นครับ
นะครับตอนนั้นก็ชื่อเล่นๆว่าเสแดง
ครับ
ลงหนังสือพิมพ์กันเยอะแยะมากมายเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าพี่ทักษิณพี่ทักษิณเนี่ย
ครับ
แสดงว่าเสแดงนี่เป็นน้องรักของพี่ทักษิณด้วยหรือเปล่าครับนี่เห็น
ครับ
กอดคอเอ็นดูเป็นพิเศษอะไรเงี้ยนะครับ
เขาเป็นนายทหารปกครอง
อ๋อ
เป็นปกครองฮะเขาเป็นนักเรียนปกครองตอนที่เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น10เมื่อปี 2511ผมเข้าปี2511เขาเป็นผู้หมวดปกครองครับ
อ๋อ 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 อ๋อ
ครับ
พี่ทักษิณเนี่ยรักน้องกอดคอ
ครับ
แต่พี่สอยคนหนึ่งเป็นตำรวจเหมือนกันเนี่ยให้ตำรวจหาม รักไม่เหมือนกัน
อันนั้นไม่ได้จบเตรียมทหารครับ
อ๋อ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีเรื่องกับผมนั้นไม่ได้จบเตรียมทหารครับ
อ๋อไม่ได้จบเตรียมทหาร
ครับ
คนก่อนนี่ไม่ใช่คนปัจจุบัน
ห้ามไม่คนปัจจุบันคนปัจจุบันนี้จบ
อ๋อคนปัจจุบันก็ทำตามหน้าที่
ครับ
ถามสักนิดหนึ่งพูดเสแดงพูดเสียงเหน่อๆนี่เป็นคนเมืองเพชรหรือเปล่าครับ
คนโพธารามราชบุรี
ราชบุรี
ครับ
แล้วคุณพ่อเป็นทหารด้วยเปล่าครับ
ทหารครับ
คุณพ่อเป็นทหาร
ก็เป็นทหารช่างราชบุรีถ้าราชบุรีนี่ก็ทหารช่างค่ายพานุรังสี
อ๋อแล้วคุณแม่ล่ะครับ อ๋อค่ายพระรังสีแล้วคุณแม่ล่ะครับ
คุณแม่คนปากท่อ
เป็นคนปากท่อ
ฮะฮะ
แล้วก็เพราะว่าเห็นพ่อเป็นทหารก็เลยอยากเป็นทหารด้วย
มันจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่า
อืม
ทหารรุ่นเก่านี่ก็ พวกในสิบพวกจ่าอะไรก็จะนอนอยู่ใต้ถุนบ้าน
อ๋อ
ครับแล้วเราก็จะมี
ครับ
ทหารประจำตัวเลี้ยงเรามาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
มันจะเป็นสายเลือดทหารอยู่แล้วฮะ
เห็นอยู่ประจำเลย
นอนในค่ายครับ
นะครับก็คิดว่ายังไงซะพ่อเป็นนายทหารด้วยเปล่าครับ
ใครครับ
เสแดงฮะพ่อเป็นนายทหาร
คุณพ่อเป็นนายทหารก็มาจากพลทหาร
ครับ อ๋อ
เป็นในสิบเป็นจ่าแล้วก็มาครับ
อืม อืมแต่ว่าเสแดงจบโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นไหนครับ
ผมจบหลังพิทักษิณรุ่นหนึ่งรุ่น11เตรียมทหารรุ่น11
แล้วก็จปร
จบลก็เอา11บวกเข้าไปก็เป็น 22 ครับ
อืม 22 แล้วก็เขียนหนังสือได้ข่าวว่าเขียนหนังสือนี่ขายดิบขายดีเลยมีคมเสแดงภาคหนึ่งเนี่ยอย่างนี้นะ
ครับ มันมีมูลเหตุอีกก็คือ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ เพราะว่าแค้นอะไรหรือเปล่าที่ออกเสแดงเล่มหนึ่ง
นั้น เพราะว่าตอนนั้นเราประชาชนจะเข้าข้างผู้มีอำนาจ
อ๋อ
พอก็เห็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
อ่า
ทะเลาะกับผมเนี่ยเขาก็ต้องถือหางพลตำรวจเอกอ่ะ
อ่า อ่า
เขาจะไม่เข้าใจเรา
อ่า
เราก็เลยมีคนมา แนะนำฮะ
อ่า
ก็บอกว่าให้ทำหนังสือเนี่ยขึ้นมา
อ่า
เพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยคือใครเหมือนกันที่จะไปรบกับข้าศึก
อ่า อ่า
ต้องโปรปากันดาคือโฆษณาชวนเชื่อตัวเองบ้าง
อ่า
ก็เลยเขียนหนังสือภาคหนึ่งขึ้นมา
อ๋อแต่ว่าขายดิบขายดีพิมพ์ตั้งเป็นสิบสิบครั้งนี่ครับ
เพราะว่า เขาคิดไม่ถึงว่าทหารในตัวทหารคนหนึ่งเนี่ยมันทำงานให้ชาติบ้านเมืองมาขนาดไหน
อ่า อ่า
ก็เลยมาภาค2ออกมา
อ๋อ
ภาค2ก็ซึ่งก็มีเรื่องกับผบ.สันที่โรงแรมเอเมรอนครับ
อ่า อ๋อมีเรื่องกับผบสัน
จนกระทั่งโดนอุ้มครับ
รู้สึกว่า <laughs> ฝังใจพูดถึงผบสันเป็นประจำนะแต่ว่ายังไงถือว่าอยู่ใน
ครับ
สู้กันในกติกามากกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอย่างอื่นนี่ไม่มีแต่ว่าเหตุที่ตอนนั้นเนี่ยปกติแล้วเสแดงที่เขาพูดถึงว่ามา
ครับ ครับ
พอคนเห็นหนังสือพิมพ์ลงเนี่ยนึกว่าเสแดงนี่เป็นมาเฟียรัชดาตัวจริงเพราะว่าถูกอุ้มที่รัชดา
ครับ ก็เราถูก image เราถูก image ไงฮะ
อ๋อ
คือนักข่าวสายอาชญากรรมเนี่ยเขาจะเกาะอยู่ตามโรงพัก
อ่า ครับ
แล้วก็นักข่าวเนี่ยก็ถ้าตำรวจไม่ให้ข่าวเขาก็จะทำข่าวไม่ได้
อ่า
ฉะนั้นการ image ภาพเนี่ย เพราะว่าผบ.ตำรวจแห่งชาติเนี่ยนักข่าวเขาต้องอยู่ข้างหลังเต็มหมดเขาก็
อ่า อ่า
image ภาพให้เราเป็นโจรเป็นมาเฟีย
อ่า
หลังจากลบกันไป3กระบวนท่าแล้ว
อ่า
เราก็เริ่มขึ้นภาค3เราก็สามารถด่าได้ดูปกหน้าเลยครับ
อ่า อ๋
เราเขียนว่า
อนี่ใช่ไหม
แผ่นดินใต้กองพันถูกปล้นแผ่นดินใต้ลุกเป็นไฟเพราะมึงคนเดียวทุกวันเนี่ยที่ยาวกันมาจนถึงปี50เนี่ย
คือ อ๋อ อ่า อ่า
มึงคนเดียวแต่คนที่ทะเลาะกับผมนี่แหละ
อ๋อ
ก็เป็นภาค3 ภาค 4
อ๋อ หมายถึงไปกล่าวหาเขาแล้วกล่าวหาแล้วเขาไม่มีเวลาว่างมาเขียนหนังสือโต้กับเสแดงอย่างนี้จะเป็นการยุติธรรมเหรอครับ
ก็เขาสมมติเขาพาผมไปที่ที่ผมไม่ถนัดเขาพาไปศาลนะ
เหรอ
ฮะก็ฟ้องผมที่ศาล
อ่า
เราจะไม่ถนัดที่ศาล
แต่เสแดงก็เป็นนักกฎหมายนี่ครับ
แต่เราถนัดสู้นั้นไม่ได้ฮะศาลเพราะว่าเขาอยู่กับศาลมาตั้งแต่ร้อยตรี
อ๋อ
เพราะว่าเขาเอาผู้ต้องหาไปส่ง
อ๋อ กระบวนการพิจารณา
แล้วก็ความรู้แก่นแท้ของผู้พิพากษาอะไรต่างๆคดีเพราะว่าคดีกฎหมายบ้านเราเป็นระบบกล่าวหา
อ๋ออืมอืม อ่าใช่เพราะฉะนั้นก็เลยมีคดีสะสมไว้เป็นมรดก
เยอะเยอะ
นะฮะ
ก็ปกติมันก็ไม่เคยขึ้นศาลไม่มีคดีก็
อ๋อ
ตั้งแต่ลบผบ.ตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้คดีมาเยอะนะพอสมควรครับก็ 50
อ๋อ แล้วมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่คนรู้จักยิ่งมีเรื่องลงหนังสือพิมพ์บ่อยเท่าไหร่เนี่ยรู้สึกว่ายิ่งขายดีนะครับเสแดงเนี่ย
ใช่
นะครับ
ก็มีส่วน
ก็
ครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างเขาว่าสงสัยเสแดงเนี่ยคงจะแอบแอบมั้งอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างไม่มีนะ
ก็มีส่วน อ๋อไม่ฮะ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ฮะคือ คนกล้ากับคนบ้าเนี่ยเส้นมันอยู่ติดกัน
คนกล้าคนบ้า
คือถ้าข้ามความกล้าไปเป็นคนบ้า
อ่า
ก็จะเป็นติงตองมันจะอยู่ติดกัน
อ่า อ่า
เหมือนกับคนเก่งกับคน genius กับคนบ้าเนี่ย
อ่า
คือคน genius อ่ะ
อ่า
ที่มันเรียนเก่งอ่ะถ้ามันเกินอ่ะข้ามเส้
อ่า อ่า
นนี้ไปมันก็กลายเป็นคนติงตองคนบ้าเหมือนกัน
ครับ อ่า อ่า
งั้นคนกล้ากับคนบ้าเนี่ยมันจะใช้หนังฝรั่งมันสร้างเนี่ยดูหนังเวลา
อ่า อ่า
พระเอกแรมโบ้อะไรต่างๆมันจะมีความระห่ำและกล้า
ครับ อืม
ครับนักรบต้องเป็นอย่างนี้
อืม
นักรบ
เสแดงนี่
แต่เมื่อหมดศึกก็พวก ขันทีหรือกุนซือก็เข้าไอ้นี่มันปกติของธรรมชาติ
อ๋อ เป็นเรื่องปกติ
เขาถึงบอกว่าหมดศึกหมดหน้านาฆ่าโคถึกหมดศึกฆ่าขุนพลอันนี้ปกติเวลาพอบ้านเมืองมีศึกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ขุนพลโตไม่ทัน
อ๋อ
ครับนี่ธรรมชาติ
ภาพนี้แสดงว่าเครียดจัดใช่ไหมครับมีเรื่องกับตำรวจเยอะมากเลยก็เลยต้องหน้าออกมาแบบนี้
ไม่อันนี้เขา เขาบอกว่ามีแต่คมเสแดงก็มันมีทีมงานเขาขึ้นมาคน
อ๋อ อ่า
มาสามคนก็
อ่า
แล้วมันมีใครรูปคมเสแดงบ้างเขาก็เลยเขียนเบื้องลึกของเสแดงในประวัติชีวิตส่วนตัวแล้วไปโดนรูปคมที่ไหนบ้าง
อ่า อ๋อ อ๋อ
แล้วก็คนนี้เป็นคนวาดการ์ตูนที่ The Nation ฮะ
อ๋อ
เขาก็เป็นนักวาดการ์ตูนครับ
อ๋อคนวาดการ์ตูนอันนี้ อ๋อ
เขาก็วาดแลมโบ้ขึ้นมา
ครับ ภาพนี้ก็คือพูดง่ายว่าลบจนผอมเลยเขาเขียนแซวมีนัยยะอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
คืออันนี้มันเขาเรียก ของขวัญจากนักรบหมายความว่าเป็นจรวด
อ๋อ
RPG
ฮะ
อะไรต่างๆเนี่ยครับ
เขียนหนังสือออกมา
คือนักรบของขวัญนักรบก็คือ RPG
แสดงว่าที่คนเขาบางคนพวกทหารบางประเภทบอกว่าเอ๊ะเสแดงอยากดังอะไรเงี้ยแสดงว่าไม่ใช่แล้วมีที่มาที่ไป
ไม่ใช่
ใช่ไหมครับ
ไม่ได้มีเจตนาเพราะว่าความดังทำให้เรา
อืม อืม
ช้าด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ช้า
ช้าด้วย
ครับ
ก็เป็นถึงนายพลนี้ยังน้อยเนื้อตามใจหรือเปล่าครับ
คือทหารเขาไม่ได้ฮะทหารเขาจะมีเรื่องไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลนี่เขาถือว่าผิดกฎผิดวินัยครับ
อ๋อ รุ่นเดียวกันเป็นนายพลเอกมีไหมครับ
โอ้เยอะแล้วฮะ
เยอะแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วตอนที่คปคเขายึดอำนาจเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเสแดงเตรียมหนีหรือว่าเตรียมรอรับคำสั่งครับ
อ๋อผมเป็นคนโวยเรื่องคาร์บองไงฮะ
อ๋อ
คาร์บอมที่กลายเป็นคาร์บองนี่ฝีมือผมเนื้อๆฮะ
ฝีมือทำเองหรือว่าฝีมือโวยฮะ
ฝีมือให้ดูว่า
อ๋อ
เขาตอบผิดแต่ก็ทำเรตติ้งแต่มันเป็นการเราแฉเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ อ่า
ก็ล้อเขาว่าที่กูแฉเพราะว่าไม่แบ่งเลยคือก็ทำเรตติ้งไงฮะ
อ่า ฮะ
ก็ทำเรตติ้งเพื่อจะให้รู้ว่ามีคนคิดจะฆ่านายกรัฐมนตรีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันต่อระเบิดผิดหมด
อ๋อ
ครับ
ก็ตอบผิดว่าอย่างนั้นเถอะแล้วเสแดงออกมาโวยวาย
ต่อผิดแล้วก็ ต่อผิดก็แสดงว่าไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าไงครับ
ครับ เสแดงเป็นคนที่รักเรียนนะครับแล้วก็สอนหาความรู้จบเศรษฐศาสตร์จากที่ไหนนะครับ
จบเศรษฐศาสตร์รามฮะ
รามคำแหงก็ยากนะ
ครับ ครับ
แล้วจบจุฬาสาขาอะไรครับ
เรียนครุศาสตร์เรียน
ครุศาสตร์จุฬาด้วย
เนื่องจากตอนนั้นมันปฏิวัติปี24เราก็คิดว่าถูกปลดนะฮะก็เลย
อ๋อ
ไปเอ็นเข้าจุฬา
กลัวว่าหลุดจากทหารแล้วไม่รู้จะมาหากินอะไรก็เลยต้องไปเรียนเพิ่มเติม
ครับ
นะครับ
เลยกลายไปเป็นนิสิตจุฬา ครับ
จบจุฬาจบรามเศรษฐศาสตร์
ครับ แล้วก็จบกฎหมายที่ศรีปทุม
จบกฎหมายศรีปทุมแล้วก็จบนี่ได้
จบโทที่นิด้าครับ
แล้วเห็นว่ากำลังเรียนด็อกเตอร์อยู่เนี่ยฮะเรียนที่ไหนฮะด็อกเตอร์
พัฒนาสังคม เรียนที่ UNP ฟิลิปปินส์นะ
อ๋อ
University of North Philippines ที่ฟิลิปปินส์
ก็ต่อไปต้องเรียกว่าพลตรี
ด็อกเตอร์แล้ว
ด็อกเตอร์ขัตติยะสวัสดิผล
ครับ ครับ
จวนจบแล้วยังครับ
เดี๋ยวเทอมหน้าจบแล้ว
เขาบอกว่าคนที่เรียนมาเยอะๆหลายสาขาเนี่ยดึงวิชามาใช้ไม่ทันมันสับสนกันเขาบอกว่าเสแดงเนี่ยจะเพี้ยนๆนี่จริงหรือเปล่าครับ
ไม่นะฮะมันเราเรียงลำดับดีกว่าแน่น
แน่นนะ
คือแน่นคือได้ทุกกระบวนท่า
ได้ทุกกระบวนท่า
ครับ
ชีวิตทั้งชีวิตนี่ถามจริงๆเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมเสแดงเนี่ยเฮี้ยวมากบูมากไปที่ไหนก็เจอแต่เสแดงลงหนังสือพิมพ์เออาก็เดี๋ยวไปโวยที่ศาลบ้างทหารโดมจับคาบ้าคาบ้องอะไรที่ว่าเนี่ย
ครับ ครับ
ถามว่า นายสั่งหรือเปล่าให้ไปโวยวายให้ไปกันท่า
อ๋อไม่ครับพอดี คือผมเป็นทหารก็ป้องกันชาติบ้านเมืองมาแต่เราคิดไม่ถึงว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นขบวนการยุติธรรมซึ่งไม่มีใครแก้เลยคือระบบกล่าวหา
ครับ
คือสืบสวนสอบสวนจับกุมกุมขังจับแพะช็อตไข่เนี่ย
อืม
ตำรวจมันทำเองหมดทุกอย่างเลย
รู้สึกว่าพูดอะไรนี่ชอบเหน็บตำรวจเลยเสแดงมีอะไรฝังใจกับตำรวจจริงๆเลยนะครับเนี่ย
คือไม่มีผู้กล้าในแผ่นดินที่เป็นผู้นำประเทศแก้ไข
อ๋อ อ๋อ อ่า
ขบวนการยุติธรรม
ครับ
ต้องแยกสอบสวนจากจับกุมออก
อ่า
ประเทศไทยจะดีเอง
แล้วไปที่ตั้งตำรวจตั้งฉายาพนักงานสอบสวนก็เสียหายหมดยังจำกลอนได้ไหมครับท่องเป็นบทกลอนเลย
ได้
ครับ
สืบสวนสอบสวนจับกุมคุมขังจับแพะช็อตไข่
อ่า
คือมันจับเป็นในกะหรี่หมอนวดคนเล่นไพ่หัวได้ดีรองเท้าไนกี้น้องแนทแผ่นซีดีคือผมรู้มือไงเพราะผมล่ามือปืนเนี่ยผมถึงรู้ไงว่าไอ้ตำรวจเป็นอย่างนี้
อ้าว อ้าว อ่า ไม่คนที่บอกว่าตำรวจจับช็อตไข่แสดงว่าเสแดงต้องเคยโดนตำรวจอุ้มไปช็อตไข่สิถ้างั้น
ก็ผมไม่โดนนะผมไม่โดน
เกือบไปไหมเกือบไปไหม
แต่ผมรู้เหตุการณ์ทั้งคดีปักใต้เนี่ยนัทบุรีนุมาคดีกำนันโต๊ะเดงคดีทนายสมชายตุค่าเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ผมติดตามเหตุการณ์มาตลอด
แสดงว่ารู้สิครับ
รู้เหตุการณ์หมดครับ
เอาแล้วทำไมไม่ไปบอกความจริงแล้วว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
นี่ไงนี่จริงแล้วไงฮะ
อ่า
ก็เขาหาตัวคนฆ่าทนายสมชายเจอแล้วนะฮะ DSI เขาฟันแล้วไงฮะ
อ่า อ่า
ส่งรายชื่อเขาปปช
อ่า
เงียบทั้งประเทศเลย
อ่าถามจริงๆว่าเสแดงไปเที่ยวปราก
เงียบทั้งประเทศเลยไม่มีใครกล้าซ้ำเลย
ฏตามที่ต่างๆในแต่ละพื้นที่เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วได้งบมาจากไหนหรือว่านายสั่งหรือว่าไปเองครับ
อ๋ออันนี้งบขอก
งบขอกอนี่ไม่มีในระเบียบราชการนะครับ
งขอก ไม่มีงบของกูนี่ไม่มีระเบียบรายการนะฮะเราออกเองเงินเดือนออกเอง
อ๋อ เงินเดือนนายพลก็เป็นแสนสิครับถ้างั้นมีงบพอ
ไม่เงินเดือนนายพลก็ตก 3-4 หมื่นบาทครับ
3-4 หมื่นบาท
ครับ
แล้ว
แต่สตาร์ทจาก850 บาทนะฮะตอนร้อยตรีที่จบนี่850 บาทนะครับ
เสแดงนี่850นะ
ครับ
ภาพนี้นี่เป็นภาพที่เพื่อน เมางานเลี้ยงหรือว่าตำรวจอุ้มครับภาพเนี้ย
อันนี้ผมไปนั่งทานข้าวแล้วไอ้ ผู้การตำรวจแห่งชาติมานั่งข้างห้องพอดีเขาก็ตกใจไม่กล้าออกจากห้องเขาก็เลยเรียกกองปราบมาทั้งกองปราบ
อ๋อ อ๋อเรียก
มาเป็นร้อยอ่ะ
มาอุ้มเสแดงคนเดียวเรียกทั้งกองปราบเลย
ไม่ผมก็ลงจากห้องไปจะขึ้นรถผมเห็นไฟแวบๆผมก็นึกว่าปอเต็กตึงรถชนใครที่ไหน
ครับ อ๋อ
ปรากฏว่ามันวิ่งเข้าใส่เราโอ้โหของเราทั้งนั้นเนี่ย
กลัวตายไหมคืนนั้น
ทีนี้ก็มาลากไม่หรอกครับไอ้พวกนี้มันตำรวจรบที่ไหนก็ได้ไม่เกินรังสิตนะอ้วนพีทุกคนนะหน้าตูมอย่างกับหมูเนี่ย
อ๋อ อืม
และนี่มันไม่เหนื่อยไม่หิวไม่ร้อนไม่มียุงกัด
อ่า
มีเพลงฟัง
อ่า
มันไม่มีสถานการณ์อะไรกดดันเลยครับ
ครับ อันนี้เป็นภาพที่เห็นทั้งบางกอกโพสต์ทั้งเนชั่นลงนี่บ่นในใจหรือเปล่านึกถึงหลวงพ่อทวดหลวงพ่อจตุคามรามเทพอะไรหรือเปล่านะครับเนี่ยช่วยลูกด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้มันหมดแรง อันนี้หมดแรงเพราะว่า
หมดแรง
มันลากเยอะคนลากเยอะ
อ๋อ
เขาก็ลุมลากที่นี่
นึกว่านึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเจ้าพ่อ
แต่หัวใจตรงนี้มันสำคัญก็คือว่า
อ๋อ
นายพลเนี่ยยังโดนขนาดนี้
อ่า
แล้วประชาชน64ล้านจะเป็นไง
อ่า
แล้วผู้กำชาเนี่ยก็ไม่ใส่ใจคือสำคัญคือศักดิ์ศรีของมันด้วย
อ่า อ่า
ไอ้ศักดิ์ศรีตัวนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงการรบด้วย
อ๋อ
การรบปัจจุบันเนี่ย
อืม
ทำไมที่ประชาชนวิจารณ์ถึงเพลี่ยงพล้ำข้าศึก
อ่า
เนี่ยก็คือศักดิ์ศรีพวกนี้มันอยู่คู่กับชีวิตทหารครับ
อ่า แล้วเพื่อนถามจริงๆในชีวิตเนี่ยมีภรรยาไหมครับ
มีดิฮะคนก็ไม่มีภรรยาผิดปกติ
เพราะว่ากำลังมันเลยต้องถามครอบครัวหน่อยไหม
โตขนาดนี้ มีดิครับไม่มีครับปกติครับ
มี ครับมีภรรยามีลูกไหมครับ
ครับ ครับมีฮะปกติ
ภรรยายังอยู่ไหมครับ
ไม่ตายแล้วครับ
เสียชีวิตแล้ว
ก็เขาทนดูสามีรบกับตำรวจไม่ไหวตรอมใจตายไปคนนึง
อ๋อเสียชีวิตไป
ครับ
เสียไปคนหนึ่ง
ครับ
แสดงว่ามีหลายคน <laughs> มีคนเดียวนะ
ผมไม่มีคนเดียวไม่ มีฮะครับ
ลูกก็มีแต่บอกไม่ได้ว่าไว้ไหน
ฮะลูกก็ต้องไปซ่อน ไม่ได้ต้องซ่อนเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเดี๋ยวมันอุ้มคือเรากำลังรบกับกระบวนการยุติธรรมรบกับไอ้พวก
อ่า อ๋อ
ตำรวจชั่วอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> แล้วอยู่ดีๆลูกไม่กลับบ้านหรือลูกตายนี่เราตายเลย
อืม อ๋อลำบากเลยนะ
ไม่ได้โอ้ไม่ได้เลย
โตเป็นหนุ่มแล้ว
เราลบไม่ถนัด
อ๋อล้มไม่ถนัดนะ
แต่อย่างเงี้ยลบถนัดตัวเดียวๆโสดๆเงี้ย
อ้าว อ๋อ
ผมลบถนัดผมถึงสามารถบี้เอาคนฆ่าทนายสมชายมาได้แต่วันนี้ผู้กล้าในแผ่นดินที่โวยวายหาคนฆ่าทนายสมชายเงียบหมดทั้งประเทศเลยชนชั้นปกครองรัฐมนตรีเงียบหมด
อ่า แล้วเป็นนายพลตรีเนี่ยไม่มีเวลาได้รับเสนอชื่อเป็นพลโทนี่เพราะว่าส่วนมากรายงานตัวไม่ทัน
อ๋อทหารนี่พอมีคดีอะไรความเนี่ยเขาจะ
อ๋อ
ทหารไม่รู้จักเรื่องคดีเพราะว่าเขาทหารนี่ไม่ได้กลัวกฎหมายนะครับ
อ๋อ อ่า
ทหารนี่กลัววินัย
อ๋อ
วินัยมันคุมทหารอยู่อย่างว่าที่ตอนที่เราปฏิวัติเนี่ยที่ทหารปฏิวัติผมเป็นผบ.ร้อยปฏิวัติเมื่อเมษาฮาวาย
อ่า อ่า อ่า
9 กันยาผมก็ออกไปกับผู้การมนูญนะฮะ
อ่า
แล้วรสช.ผมก็เป็นคนพาผู้การมนูญออกนอกประเทศกันไปคอยเนี่ย
ครับ อ่า
แล้วก็มา ตอนคมช.เนี่ย
ครับ
คณะปฏิวัติเนี่ย
อืม
คือทหารเนี่ยพอไม่กลัวกฎเขาไม่กลัวกฎหมายนะฮะแต่เขามีวินัยคุ้มครองอยู่
ครับ อืม
เขากลัววินัยเพราะทหารไม่วินัยอำนาจอยู่ปลายปากกระบอกปืนทำอะไรก็ได้
อืม ครับ
ครับเนี่ยครับคือสำคัญที่สุด
อืม แล้วเห็นว่าทั้งชีวิตนี่เป็นนายพลนี่ที่จริงคนก็มีรถหลายคันมีบ้านหลังใหญ่อะไรเงี้ยนะครับเสแดงนี่บอกว่าอยู่บ้านหลวงแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์คันเดียวเนี่ยจริงหรือเปล่าครับ
ก็สมบัติที่ตัวเองที่เป็นทะเบียนเนี่ยก็คือมอเตอร์ไซค์คันเดียวนอกนั้นก็รถคนอื่นนะรถยี่ห้อ
อ๋อ อ๋อ
ดีกว่าเดิน
ก็คือชีวิตนี้ <laughs> ชีวิตนี้เนี่ยไม่คิดอะไรแล้ว
ก็มันไม่มีอะไรผมก็นอนบ้านหลวงมาตลอด
พร้อมที่จะพลีชีพเพื่อชาติว่าอย่างนั้นเถอะนะ
ก็มันก็ไม่เราไม่ได้สะสม
มอเตอร์ไซค์คันนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้เป็น chopper ที่ซื้อไว้ตั้งแต่ปี32ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ใช้มาตั้งแต่ปี
อ๋อ
32อะฮะ
ครับ
ก็มา32แล้วมา42แล้วก็มา5ก็เกือบ 20
เคยโดนจราจรจับอุปกรณ์ไม่ครบไหมครับ
อ๋อไม่มี
<laughs> ไม่มีนะ
<laughs>
<laughs> มาถึงเวลานี้แล้วเห็นว่าเสแดงเขียนหนังสือเสแดงภาค7มีทั้งภาค1ถึงภาค7เลย
ครับ
นะครับซื้อได้ที่ไหนครับ
ภาค 7นี่ตอนนี้ก็งาน แสดงหนังสืองานมหกรรมหนังสือครับที่ศูนย์สิริกิติ์ตอนนี้
อ๋อ ครับ
ศูนย์สิริกิติ์ก็ผมก็อยู่ที่บูธวาดศิลป์ N02
อ๋อ
ก็ไปเซ็นให้แฟนคลับครับ
อ๋อ
เพราะว่าเว็บไซต์เราคนเข้า 800,000 กว่าคนแล้ว
อ๋อ800,000 กว่าคน
ครับ
นะครับแหมน่าจะอีกสักภาคหนึ่งนะครับเรื่องเสแดงแฟนคลับว่าวิถีชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ครับแม้มีคอลัมน์แฟนคลับอยู่ข้างในครับ
อ๋อ อ๋อ1 นาทีสุดท้ายครับฝากข้อคิดอะไรแก่ท่านผู้ชมหน่อยในฐานะที่เป็นนายทหารระดับนายพลผู้รักประเทศชาติด้วยใจจริง
ครับ อ๋อก็คือผมก็มีเรื่องเดียวว่า ทหารเนี่ย เราลบกันมาเนี่ยตั้งแต่ผมจำความได้นะครับสมัยเชียงตุงคุณพ่อรบเชียงตุงเพราะคุณพ่อนี่ถ้าอยู่อายุ100 กว่า
อ่า
เพราะคุณพ่ออายุ40 กว่าผมถึงเกิด
อ่า
ถ้ารบกันทำไมเชียงตุงเราก็มีชื่อเสียงตั้งแต่สงครามโลกมาสงครามอินโดจีนนะฮะ
อ่า ครับ ครับ
ต่อมาทหารไทยก็รบกันสมัยสงครามเกาหลีเมื่อประมาณปี94เนี่ย
ครับ ครับ
เราก็มีชื่อเสียง
ครับ
ต่อมามาลบกันที่เวียดนามสมัยปี10 เราก็มีชื่อเสียง
อืม ครับ อ่า
ต่อมามาลบกันที่ ประเทศลาวประมาณปี1314เนี่ย
ครับ ครับ
ทหารไทยก็เก่งมีชื่อเสียงในทหารหลักจากเรียนในร้อยจปร
ครับ ครับ
จากเรียนใน10ก็ยังแข็งแรง
อ่า
ต่อมาเรารบที่ชายแดนป้องกันประเทศ
อ่า
ก็คือกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จนกระทั่งคอมมิวนิสต์สายจีนเนี่ยสลายตัวไปเมื่อปี 2523 แล้วก็รบกันครั้งสุดท้ายปี
อ่า ครับ
30 คอมมิวนิสต์สลายตัวไปเมื่อปีสายคอมมิวนิสต์สายรัสเซียนะฮะ
ครับ ครับ
เมื่อปี 2530เนี่ย
ครับ
คือทหารไทยนี่แข็งมาหมด
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราจะดูว่าเหมือนทหารเนี่ยอ่อนแอเพราะว่ามัน20
อ่า
ปีเนี่ย
20 ปีนะ
มันเพราะว่ามันประเทศชาติมันเปลี่ยน
อืม
ก็เหมือนกับ รั่วๆวังๆจากวงๆหรือกับเหมือนดูหนังจีนน่ะ
ครับ
ใช่ไหมที่มันอยู่ในวังแล้วมันทำให้ทหารอ่อนแอ
อืม
ฉะนั้นทหารเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาปรับนิดหนึ่ง
อืม
ประชาชนอาจจะไม่ความมั่นใจ
ให้เข้ากับสถานการณ์
ฉะนั้นทหารที่รบไม่เป็นหรือทหารที่เราผมล้อทุกวันเนี่ยไอ้พวกนักกอล์ฟ
อ่า อ่า
ขึ้นมาใหญ่ๆในกองทัพเนี่ย
อ่า
นะมึงปรับยังไงมึงแม่ทัพในกองก็มีแต่พวกกวนกอล์ฟ
อ่า
มันก็จะเสียคนค่อยๆหลุดไป
อ๋อ
ฉะนั้นทหารเนี่ยเป็นองค์กรแรกที่สร้างชาติ
อืม
ชาติเนี่ยจะเป็นชาติอยู่ได้ก็คือทหารต้องเป็นคนบุกเข้าไปยึดก่อน
อืม
แล้วนักการเมืองถึงจะลง
โอเค
และทหารก็เป็นองค์กรสุดท้ายที่จะทิ้งชาติ
ครับ
ฉะนั้นขอให้ประชาชนเนี่ยรักทหารเยอะๆครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับคนดีมีสาระวันนี้นะครับเสแดงพูดอย่างชัดเจนเลยทีเดียวเสแดงไม่ใช่มาเฟียนะครับสงสัยคงต้องพบกับคนดีมีสาระภาค2กับเสแดงเสียแล้วนะครับวันนี้รายการคนดีมีสาระต้องขอบคุณมากๆเลย
ครับ
พลตรีขัตติยะสวัสดิผลนะครับผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับลาแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวต่อภาค2